ครับสวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านนะครับ พอดีก็จะเป็นช่วงเข้าหน้าฝนเนาะ ฝนก็จะ เริ่มตกๆบ้างเนาะ เราก็เลยมี เวลาที่จะมา ทำวิดีโอ แชร์ ประสบการณ์ให้กับเพื่อนช่างและก็คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องของมอเตอร์พัดลมนะครับ ก็เป็นมอเตอร์ ที่อยู่ตัวนอกบ้านเนาะมอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ ส่วนใหญ่แอร์ที่เป็นระบบธรรมดาเขาก็จะใช้มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ AC เนาะก็คือไฟ เฟสเดียวถ้าเกิดเป็น แอร์ขนาดเล็กๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณสัก1/8แรงนะครับก็ของกุนทรนี่ทีนี้เราเอามาทำเป็นพัดลมนะครับ ตัว nameplate ตรงนี้มันก็จะระบุเรื่องของการต่อ สายไฟให้ด้วยนะครับเรื่องของ การต่อ cap ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว สิ่งที่เป็น บอกทิศทางการหมุนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอกทิศทางการหมุน อย่างนี้เวลา บอกทิศทางเขาก็จะให้หันด้านหน้าพัดลมเข้าหาตัวครับ ตัวนี้ rotation ไปลูกศรไปทางนี้นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมุนขวานะครับก็คือ ใบพัดก็จะหมุนไปทางด้าน ขวามือเนาะประมาณนี้ นี่ ทีนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นก็คือเรา มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนช่างแล้วก็ บรรดาผู้ที่ไปซ่อม แอร์ให้กับลูกค้านะครับ มันก็มีกรณีศึกษาเพราะว่า มอเตอร์บางรุ่นของคอยล์ร้อนนะครับมันก็จะเป็นแบบที่เป็นอะไรนะ หมุนซ้ายเนาะหมุนซ้ายก็คือใบพัดก็จะหมุนไปทางนี้เนาะอันนี้มันหมุนขวามันก็จะกินลมออกไปทางด้านหน้านะครับถ้ามันหมุนซ้ายนี่มันก็จะตักลมออกไปทางด้านหลังเนาะ ทีนี้ก็จะมีบางรุ่นอย่างเช่นนี่เลย ตัวนี้เลย Haier นะครับ Higher เนาะ higher ก็จะทิศทางไปทางซ้ายเนาะ จะหมุนไปทางด้านนี้ อันนี้ก็ จะเห็นว่าแนวใบพัดก็จะต่างกันเนาะ ถ้าเป็น higher เนี่ยก็จะไปหมุนทางด้านซ้ายไปทางนี้ นี่เราไม่มีมอเตอร์นะ มีแต่ตัว อะไรอะใบพัดเนาะ ถ้าหมุนขวาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ ในกรณีศึกษา พอดีถ้าเกิดมอเตอร์มันเสียเนี่ยเพื่อนช่างเขาบอกว่า ก็เอามอเตอร์ตัวอื่น แล้วก็สลับเรื่องของ การต่อ cap ก็มันก็จะทำให้หมุนซ้ายนะครับ ประมาณนั้นเลย ทีนี้เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เรามาทำพัดลมเนาะตัว capa ก็อยู่ในนี้เนาะ นี่เราก็จะต่อประมาณนี้เลย เอา ตัว สีดำเนี่ยเป็น common เนาะ แล้วก็ตัวสีขาวเป็น neutral นะครับ neutral ก็ไปจ้ำเข้าขั้ว cap นะครับ แล้วก็ไปต่อเข้ากับ main อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอา สีน้ำตาลเนี่ยเอา ไปสตาร์ท เข้า cap อีกทีหนึ่งเป็นชุดสตาร์ท cap นะครับ สีน้ำตาลไปต่อ cap นะครับ ที่เวลาไฟมันจ่ายมาก็จะมาเข้า ตัวสีดำไปเข้ายังขดลวด แล้วก็ ปนออกไปทางสีฟ้านะครับ ซึ่ง ต่อไว้กับตัวของ อะไรอะ neutral เข้าขาวนะครับ แล้วก็ไปวนครบรอบในส่วนของ สีขาวเข้า cap แล้วก็วนออกน้ำตาลที่จะไปทำ หน้าที่ในการ สตาร์ทคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเป็นยังไงปลั๊กมาให้แล้ว
อันนี้เสียบ
ตัวนี้ก็จะทำเป็นสวิตช์เนาะ สวิตช์เวลาเปิดก็เปิดตรงนี้เนาะ อ้าวไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปดูปลั๊กก่อน สวิตช์ตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดดู นี่กดประมาณนี้ ใบพัดก็จะหมุนยังประมาณนี้นะครับ หมุนไปทางขวาเนาะ ก็โอเคต่อตาม nameplate ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ในกรณีที่ใบพัดมันหมุนซ้าย เพื่อนช่างก็บอกให้สลับเรื่องของ จากเอา ขั้วสีน้ำตาลมาใส่ cap ก็เอากลายเป็น เอาขั้วสีขาวไป ต่อเข้า cap แล้วกัน แล้วก็เอา สีน้ำตาลเป็น neutral นะครับ เพราะจากเดิมที่ตัว ขด น้ำตาลนี่เป็นขดสตาร์ทนะครับขดสตาร์ทก็จะมี ความต้านทานที่ค่อนข้างจะเยอะมากกว่าขดที่เป็นขด run นะครับสีขาวนี่ ถ้าสลับกันมาตัว สีน้ำตาลเอาไปทำเป็น neutral เนาะแล้วก็เอาสีขาวไปสตาร์ท จะเป็นยังไงบ้างมันจะช่วยให้ มอเตอร์กลับรอบไหมลองไปดูกันเลย ครับอันนี้เราต่อ สลับทางใหม่นะครับกลับขั้ว เอาในส่วนของสายสีน้ำตาล ไปต่อเข้ากับ main ที่เป็น neutral นะครับแล้วก็ สีดำก็ต่อปกติครับส่วนขาวก็เอามาสตาร์ท เป็นขดสตาร์ทแทนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดจะเป็นยังไงบ้าง เสียบปลั๊กไฟมาแล้วครับ ทีนี้เมื่อกี้มันหมุนขวาอยู่เนาะ ตอนนี้ถ้าเกิด มันหมุนอีกทีจะเป็นยังไงเนี่ยกดสวิตช์เลย นี่ดูเลย เห็นไหม อันนี้ก็มันก็จะหมุนกลับทางเนาะ จากที่เดิมพัดลมจะออกข้างหน้า ลมก็จะมาออกทางด้านหลังนะครับ ทีนี้เพื่อนช่าง อาจจะบอกก็ปกติไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเลย เพราะว่าบางที ส่วนใหญ่มอเตอร์มันก็จะเป็นหมุนทางขวาเนาะ ทีนี้มันจะหายากหน่อยก็เลยเอาใช้วิธีกลับ สลับขั้ว แคปนะครับก็จะทำให้หมุนซ้ายกลับคืนมา ทีนี้เรื่องของเรื่องมันก็คือ อาจ หากเพื่อนช่างทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับตัว สลับเรื่องของขดสตาร์ทกับขด run นะครับมันจะมีผลอะไรบ้างต่อมอเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะรวมไปถึงเรื่องของ คอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะครับเพราะว่าตัว มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ก็มีลักษณะการพันขดลวดที่เป็นCSR เหมือนกันนะครับมอเตอร์ที่เป็น PSC นะครับ ก็มีวิธีการพันเหมือนกันนะครับ จากขด run กับขดสตาร์ทมีอยู่2ขดนะครับสายไฟ4เส้นแล้วก็ไปจ้ำปลายเอา ขึ้นในส่วนของ C common ขึ้นมานะครับ ไม่ขดใดขดหนึ่งก็จะเป็นขด run อีกขดหนึ่งก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับทีนี้ปัญหามันก็คือสาเหตุที่พัดลมมันเสีย ขาดบ่อยๆนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการต่อแคปนะครับเพราะว่า ในกรณีที่ย้ายขั้วสลับ เรื่องของขดเนี่ย สลับจากขดสตาร์ทไปเป็นขด run เนี่ยตัว ขด run เนี่ยมันก็จะทำงาน ในกรณีที่สลับกลับมาเป็น เอาขดสตาร์ทมาเป็น run นี่ครับตัวขดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะทำงาน เป็นหลักเนาะในขณะที่ตัว ขด run เนี่ยมันก็จะทำงานอยู่แค่ลดการทำงานลงไปนะครับ มันก็จะมีผลให้ในเรื่องของ ตัวขดสตาร์ทเนี่ยมันจะไหม้ก่อนเพื่อนนะครับมันจะขาดก่อนเพราะว่า มันถูกออกแบบมาให้ทำงานในส่วนของ ในการสตาร์ท แค่นั้นนะครับแล้วก็หลังจากที่สตาร์ทเสร็จมันก็จะ ใช้ไฟลดลงนะครับกินกระแสลดลงแค่นั้น ส่วนตัวที่ทำงานเป็นหลักก็คือขด run นะครับขด run ก็จะมี ความใหญ่ของเส้นลวดมากกว่านะครับที่ในกรณีที่ ไฟมันถูกคำนวณออกมาว่าจะต้องใช้เส้นขดลวดประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ที่จะเอาเป็นหลักนะครับ ในส่วนของขดสตาร์ทที่มันจะต้องเดินหมุนอยู่ตลอดเวลาในกรณีที่ต่อผิดทางนะครับ มันก็จะ ได้รับความร้อนจากกระแสที่เข้าไปมากกว่าปกติจากที่คำนวณไว้เพราะว่าขดลวดมันเส้นเล็กกว่าเนาะ ประมาณนั้นเลย ก็ยังมีผลให้มอเตอร์เนี่ย ขดสตาร์ทขาดก่อนเพื่อนเลยนะครับถ้าเราไปวัดดู มันก็จะแตกต่างจากมอเตอร์ในส่วนของเครื่องซักผ้าเนาะถ้าเครื่องซักผ้าเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของรุ่นที่เป็นใช้ cap ที่เป็น สี่ขั้วเนาะสี่ขั้วก็จะสามารถที่จะสลับทางหมุนกันได้แต่ว่า ในการ ออกแบบขดลวดนะก็จะมีออกแบบมาให้ขดลวดเท่ากันเนาะ ประมาณนั้นค่าความต้านทานทั้งคู่เท่ากัน มันก็จะต่างกับในส่วนของมอเตอร์ที่เป็นหมุนทางเดียวเนาะ เวลาหมุนทางเดียวมันก็จะจ่ายกระแสให้ในขด run ของขด run มากกว่านะ ประมาณนี้เลย ก็พอเป็นเทคนิคให้กับเพื่อนช่างนะครับอย่าเอาคิดว่า มันทำได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานมันลดลงจริงๆนะครับสามารถที่จะทำให้ขดลวดไหม้แล้วก็ขาดในที่สุด ก็ เอามาเป็นเทคนิคแล้วบอกกับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็แค่นิดเดียวนะครับ ก็อาจจะมีผลต่อ ในส่วนของ อายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเราด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางก็จะลามไปถึงคอมเพรสเซอร์ที่เป็นตัวหลักของแอร์ด้วยนะครับการต่อที่ผิดขั้วนะครับ วันนี้ก็พอเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนช่างได้นะครับ ก็เอาที่มันตรงๆกับ nameplate เลยเวลาต่อนะครับ อย่า พยายามสลับเนาะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP 1 ใน youtube.com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP AIR and ENGINEERING นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน lazada.com นะครับ แล้วก็ NP AIR spare parts ใน shopee.com นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ